G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งครับ OverclockZoneTV ซีซั่นที่ สอง วันนี้อยู่กับผมครับเซียนตั้มครับ กับโน้ตบุ๊กที่อยู่ข้างๆผมครับ เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS ดีไซน์สวยงามนะฮะ มาในชื่อรุ่นครับ เอ็กซ์ ห้า ห้า ศูนย์ แซด นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเด่นๆของเขาเลยคือดีไซน์สวยงาม แล้วความบางครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซี พี ยู ที่แรงครับ ก็คือตัวนี้จะใช้ ซี พี ยู ในตระกูล AMD เอ สิบ ครับผม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตาดีไซน์จะเป็นยังไงไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ อ่ามาดูด้านฝาบนกันเลยครับ ด้านฝาบนดีไซน์สวยงามครับ เป็นวัสดุที่มันจะเป็นคลื่นๆนะฮะ ตรงนี้นี่เขาออกแบบมาแบบเนี่ยแต่ผมจะขูดให้ดูนะฮะ มันจะแบบเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นพื้นสักๆอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นลายวงวงวงนะฮะ ตรงด้านตรงกลางครับ ก็จะเขียนโลโก้ทาง ASUS เลยครับ เป็นสีเงิน มาดูด้านข้างครับ ด้านฝั่งซ้ายของเครื่องนะครับ ด้านฝั่งซ้ายของเครื่องเนี่ย ผมขอเริ่มต้นจากตรงนี้เลย อ่า แน่นอนครับ เป็น heat pipe นะครับ ที่ระบายความร้อน ถัดไปครับ จะเป็นช่องต่อออกมอนิเตอร์นะครับ เป็น D sub สิบห้า pin ครับ ถัดไปครับ เป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อ่า เลยอีกนิดหน่อยครับ ก็จะเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ แน่นอนครับ ไว้สำหรับเสียบสายแลนนะฮะ ถัดไปอีกครับ จะเป็น ยู เอส บี สาม ทั้งหมด สอง ช่องเลย นี่ ถัดไปครับ จะเป็นรู สามจุดห้า นะฮะสำหรับเสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนอยู่ในรูเดียวกัน ก็ไปสวิตช์เอาในซอฟต์แวร์ของเครื่องนะครับ อ่า มาดูทางด้านขวาของเครื่องกันต่อครับ ด้านขวาของเครื่องครับ เริ่มจากนี่เลยครับ เอ ซี source นะครับ ก็แน่นอนครับ ไว้สำหรับเสียบชาร์จนะครับ ถัดไปครับ จะเป็นช่อง ดี วี ดี นะครับ อ่า ถัดไปอีกก็จะมีช่อง ยู เอส บี สอง หนึ่ง ช่อง ตัวนี้จะมี ยู เอส บี สอง หนึ่ง ช่องนะฮะ แล้วก็ ยู เอส บี สาม สอง ช่องเท่านั้นครับ มีทั้งหมด สาม ช่องครับ ด้านหน้าของตัวเครื่องครับ เมื่อยกตัวเครื่องขึ้นมาหน่อยก็จะเจอช่องสำหรับเสียบ เอส ดี card นะครับ อยู่ตรงนี้เลย มาดูด้านล่างของตัวเครื่องครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นฝาปิดทึบหมดเลยนะครับ อ่า เวลาเราจะเพิ่มแรมทีก็ต้องถอดน็อตทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันนะฮะ ก็ถือว่าโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากก็จะเป็น built-in อยู่แล้วแหละ เพราะว่าด้วยขนาดที่เขาต้องการให้มันเล็ก เขาก็เลยต้องออกแบบดีไซน์ให้มันแบบว่าเออปิดกระทัดรัดหมดนะครับ อ่า ตัวแบตเตอรี่ก็เหมือนกันครับ แบตเตอรี่ก็จะ built-in อยู่ข้างในเครื่องนะฮะ ครับ มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ พอเปิดมาก็เจอหน้าจอนะฮะ ตัวหน้าจอเนี่ยวัสดุเป็นพลาสติกครับ แล้วก็จะมียางกันกระแทกนะฮะ จะมีทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะฮะ อ่า ตรงนี้ครับด้านบนเริ่มที่ด้านบนเลยอ่าก็จะมีรูไมโครโฟนนะครับ แล้วก็กล้องนะฮะ ขนาดหน้าจอครับ หน้าจอตรงนี้ที่ให้มาครับเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะ ratio จะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ครับ อ่าฝั่งคีย์บอร์ดนี่ครับ เริ่มต้นจากข้างบนเลย นี่จะเป็นไฟปุ่ม power นะครับ เวลาเปิดเครื่องก็จะมีไฟสีขาวติดอยู่ด้านหลังนะฮะนี่ แอล อี ดี แวบๆ มาดูทางด้านขวากันต่อครับ จะเขียนโลโก้ Sonic Master แน่นอนครับ ตัวนี้เขามีระบบเสียงแบบ Sonic Master ครับ ตามหลักของ ASUS เลย อ่า ส่วนคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดทางด้านขวานี่ฮะ จะแบ่งเป็น keypad ไว้เลยนะฮะสำหรับคนที่ใช้ตัวเลขบ่อยๆนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ง่าย อ่าสำหรับสัมผัสของปุ่มที่ผมกดแล้วเนี่ยก็คือปุ่มจะออกสูงๆหน่อยนะฮะ ก็ใช้งานง่ายดีครับ นุ่มๆ อ่า ทีนี้มาต่อด้านล่างครับ ด้านล่างครับแน่นอนมีโลโก้ AMD เอ สิบ อยู่ อ่า เป็น Quad Core Radeon Dual Graphic แน่นอนครับตัวนี้มีการ์ดจอทั้งหมด สอง ตัวนะฮะ อ่า มาดูตรงส่วนของ touchpad กันบ้างนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะเป็น Smart Gesture นะครับ ก็สามารถใช้งาน สอง นิ้วอะไรหรือทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ อ่ะ มาดูต่อต่อที่ไฟโชว์แสดงสถานะครับ ไฟแสดงสถานะจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายมือนะฮะ ก็จะมีไฟ power ครับจะอยู่ทางด้านซ้ายสุด ถัดไปจะเป็นไฟแบตเตอรี่ครับ อ่า ถัดไปก็จะเป็นไฟของฮาร์ดดิสก์ครับผม ถัดไปก็จะเป็นไฟของ Wi-Fi นะฮะ แล้วก็จะมีไฟ numpad นะครับ กับไฟ Caps Lock ครับผม อ่า ก่อนที่เราจะไปดูคะแนน ทรี ดี Mark นะฮะ ก็มาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะฮะ สเปคคร่าวๆของตัวนี้ครับ แน่นอนครับ ซี พี ยู เป็น AMD เอ สิบ นะฮะ เจ็ดพันสี่ร้อย พี นะครับผม ส่วนฮาร์ดดิสก์ครับ ฮาร์ดดิสก์ให้ที่ให้มาเนี่ยครับจะเป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิกนะฮะ ความเร็วรอบอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบครับผม อ่า แรมครับ แรมมีมา มีมาให้ สี่ กิกนะฮะ เป็น ดี ดี อาร์ สาม แอล ครับ อ่า ทีนี้มาดูคะแนน ทรี ดี Mark ครับ ว่าจะทำออกมาได้เท่าไหร่ครับ เริ่มจาก Ice Storm กันเลยครับ Ice Storm ครับ จะได้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คะแนนครับ ถัดมาด้วย Cloud Gate ครับ ไม่ใช่ Colgate นะฮะ Cloud Gate จะทำได้ สามพันสามร้อยยี่สิบหก คะแนนครับ ถัดมาเป็น Skydiver นะครับ ก็ทำได้ สองพันหกร้อยสิบสอง คะแนนครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลย Fire Strike ฮะ ได้ หกร้อยสิบเอ็ด คะแนนครับผม อ่า ทีนี้เราจะมา benchmark ของเกมกันนะฮะ เกมที่มาทดสอบ benchmark ตัวนี้จะเป็นเกม Final Fantasy สิบสี่ นะฮะ ทุกอย่างที่ผมปรับจะเป็น high หมดนะครับ ก็ลองดูภาพกันครับว่าเป็นยังไง ก็มีกระตุกบ้างฮะ แต่ว่าก็ยังไปได้อยู่ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ benchmark คะแนนที่ออกมาครับก็ได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คะแนน โดยปรับเป็น high ทั้งหมดนะฮะก็ ถ้าปรับเป็น medium หรือ low เนี่ยรับรองว่าเล่นได้แน่นอนครับ Final Fantasy นะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการ benchmark แน่นอนครับเป็นเกม จี ที เอ ห้า ครับ ตัวนี้นี่ผมปรับเป็น normal ทั้งหมดนะฮะ อ่าดู frame rate กันครับ frame rate ที่ได้ครับก็ตกอยู่ที่สิบกว่าๆนะฮะ ก็ถือว่าถูไถกันไปสำหรับคนที่ใจรักนะฮะ ลองดูครับก็สิบสอง สิบเอ็ดเมื่อกี้ที่ผม benchmark มาก็มีประมาณสิบห้า สิบหกก็มีนะฮะ นี่ครับฉากเครื่องบินนะฮะ ไม่รู้สายการบินอะไร ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กราคาไม่แพงอยู่ตัวนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะฮะอ่าถือว่าทำได้ขนาดนี้นี่โอเคเลยคนที่จะเอาไปเล่นเกมออฟไลน์ ไม่หนักมากอ่าเล่นเกมพอดีพอดีตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แน่นอนครับเล่นได้สำหรับเกมออนไลน์ก็แน่นอนครับสบายมากอ่าวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณ เอ เอ็ม ดี ประเทศไทยครับที่ส่งเจ้าตัว ASUS ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกัน วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ